สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้ายนิรุบลลำเพลิน Official ค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่างเจเล่คนโก้ อะไรอ่ะ ถ่ายรูปกันตายมันจบ
ภาษีมาส้มปะนี่เนาะ หายหน่วยตาม
<laughs> อยู่กับพี่ออนค่ะ เป็นพี่เด้อพี่น้อง เราเป็นพี่หนูเด้อผู้ใดมาบอกว่า เราเป็นน้องข่อยๆไหมเด้อ
มา อันเท่าใดก็ค่ะ
น้องฝ่ายเพิ่งอายุ28ค่ะ
28ป้า ข่อย31ข่อยมาเท่า
หน้าว่าจะ40 ต้นต้น
บ้าบ่า
เจเล่วันนี้จะหายไหม
หายไปไหน
อ่ะอย่าทำตัวมีพิรุธ
จะให้หายไปไหนก็ทำงาน
เออวันนี้ไม่ไปตัดผมนะ
แต่เหนื่อยก็อาจจะไปนอนพัก
<laughs> เห็นผู้ชายมีรถ
คัดแต่มาหอเลย
เห็นผู้ชายมีรถบ้านก็คืออยากนอนพักแล้วล่าสุด
เนี่ยไปนอนอยู่รถบ้าน
โอ้ เป็นจังซั่นไปเนาะ ว่าจังซั่นไป อ่ะมันหยังในหันเขาเห็นอีหยัง
คือถ่ายรูป
เออ พระเจ้าอ่อนเนาะ พระเจ้าอ่อนกองเชียร์โอ้เป็นนะเออเออ เออเออ เออเออเออ เออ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 
ป๊าดแม่สุดยอดเลย
เออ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  อุ้ยกูจะอ่อนเนาะ
ตั้งกล้องเซ็ตน้ำลายเนี่ย
กูจะอ่อนข้อตุ่มผู้อันผู้แต่งศิลปินแอกทา
บังดูดึงขึ้นแห้งไหลมันขาด
โอ้ยนั่นมันคันนี้มันเหนียวมันเป็นสละใหญ่ ข่อยถึงบ่เฮ็ดเล็บ
เสียไปเย็บ
ข่อยถึงบ่เฮ็ดเล็บยาวเที่ยวข่อยบ่เชียม บ่ควรผู้อื่นดอกควรเจ้าของ
สิเย็บได้บ่บุ
อันนี้ต้องเอาไป
ต้องหาผ้ามาปะเนาะผ้าคล้ายๆกันมาปะ
คือเย็บก็เย็บได้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะตึงเหมือนเดิม มันสู้ดีกับบ่ต้องเย็บ มันขาดก็คือปล่อยมันขาดแล้วก็คันสิปะก็บ่งามอีกล่ะ
ให้เขาเย็บเอาสิ
แม่นจ้ะ ซั่นก็ให้เขาเอาผ้าตะข่ายสีดำมาต่อ ก็สิเป็นห้อยปะอีกล่ะ ถ้าว่าคันเป็นผ้าตะข่ายก็สิไคแน่ ว่าคันจะแม่นอันว่าอยู่ซื่อๆเนาะพอจกก็เลย มันนางเอกข้อยก็นี่มื้อนี้เป็นพรีเซนเตอร์ถังขยะสีดำพี่น้อง
หนูเหมาะกับกองขยะจริง
มันไม่ได้เหมาะหรอกลูกมันเป็นดอกหญ้าในป่าปูนก็พอแล้วหนูไม่ต้องไปอยู่ข้างกองขยะหรอก มันจะกุย
ยังไงพี่ฝ้ายก็ดูสิที่ไหนมีขยะที่นั่นมีออมแอมจริงๆอ่ะหนูก็มีหมอง
<laughs> บ่ดอกลูกผู้รับงานมักรับงานให้เฮาอยู่ใกล้ขยะ <laughs> จะว่าเป็นแนวใดมื้อนั้นก็อยู่บ่อขยะ
ว่าอันออมแอมจะแต่ง
อ่ะมันเป็นจังใดก่อนในนั้นมันเป็นวุ่นวอกวุ่นวายกันแท้ มันเป็นจังใดก็ว่า
ยูโรนั่งตักแม่เลยลูก
ว่าจะอ่อน ตอนนี้สแตนบายสิขึ้นเวทีกันแล้วพี่น้อง พร้อมแล้วสวัสดีค่ะน้องปอมแปมกับพร้อมแล้วเอา มาเป็นจังไดมื้อนี้มันฟ้าเบิดทุกคนเถอะพี่น้อง เพราะเนี่ยอันนี้ก็ฟ้าอันนี้ก็ฟ้าอันนี้ก็ฟ้า มาไก่ทะเลก็เลยใส่สีฟ้า
ทำไมไม่ใส่เสื้อสีฟ้า
ผู้นายสีเล็บอัน โคโศกให้ ใช้แท้เล็บเจลบ่ใช้แท้เล็บเจลติแม่
อย่าว่าจังสั้นลูกว่าแมนค่ะ
เน็บหูกันนะเน็บหูบังกันนะ น้องเฮ็ดเฮ็ดท่าเน็บหู เออเลย ตกมาปีนี้ใช่แท้ในสาวหน่อยเริ่มจะเฮาหายไปแล้ว
แม่นฮอตดีป่ะล่ะ ตัวตอบว่างในบัตร
แม่นครับ จะไปด่าได้ด่าเด้อนะ ว่ามาขวางมันพวกมาได้พิจารณา
แฟนคลับฟังได้ก่อน
อะไรมันฮอตดีป่ะวะนะแม่นครับ ผมจะว่ามันเราหยอกคนนะ
ตัวแม่นฮอตดีบ่มาเตีย
ครับ
ในหัวจนปวดหัว
มื้อนี้ล่ะเฮาได้มาได้หมื่นแท้ๆล่ะ
ชีรถชีสมมา
ของผิดเฮาก็อุบไปเลย
เก่งแต่ก็มาคันนี้เด้อ
เอามันยังมาให้แต่ตั้งนี่
เต้นหนาก็มาคันนี้
จัดการแล้วเลยใหญ่จัดการแล้วเลย จัดการแล้ว เออ เอารูปนี่เด้อเอารูปปากเบี้ยวเด้อไปติดอ่ะ อุ้ยผู้ถือหลอดไฟไหม นางเอกปอมแปมเป็นผู้ถือหลอด
ปวดแขน
สมกันมาก ที่นี่
โอ้ยน้องเขาปวดแขนแล้วน้องเขาปวดแขนแล้วนี่
มันกิ่งไม่แห้งก็ใบตำแย่ไหม
<laughs> ยังก่อน
กิ่งไม่แห้งก็ใบตำแย่
<laughs> ว่าเป็นตะเกา
เกาโหดติ
มันบ่แม่นเป็นสมุนไพรโบราณพุติคันเอามาร่วมกัน
ว่ามันยาหักไหมบางนะเพิ่นพันกันลุง
ว่ามันยาหักไหม เถาเก่ากันเนาะเจ้าเนาะ
เราเก่า
เออสายเถาเก่ากัน
แม่เรา ที่แบบแคบปากเลย
ขี้เกียจกันฟ้อน
สวัสดีน้องยูโร
ขี้เกียจกันเออสลับฟันป่าเด้อ เด้อทุกคน ตอนเขาออกไปเขายืนสลับฟันป่ากันเอาเด้อเวทีมันแคบ
เฮ้ย มันโมเมนต์ปั้นป่ามันมีบทเอาปั้นแก่ซะ มันจังจีนทั้งหน้าทั้งหลัง
มันโมเมนต์ฟันปลาซิวอ่าวดอกนะ ฟันปลาสลาม
น่าเห็นว่าประกาศชื่อเข็มกับม่นใช่คนโหโลด
บอค่ะเขาประกาศรางวัลค่ะ ไอ้คอยซ้อหนึ่ง ห้องหนึ่งพญาฮอดดีเห็นตอนเจ้าถ่ายรูปกับมียแก้มแล้วว่ามันคือกิ่งไม้แห้งกับใบตำแย่แถวนั้น
นี่มันว่า
เออจัดการแล้วบ่เอาขึ้นมา
ขึ้นเดี๋ยวเจอ
เชียร์ข่อยได้ดีทุกคนนี่ดิ แล้วบอกอีหลีอ๋อมันคือกิ่งไม้แห้งกับใบดำเงี้ยแท้พะนะ
มันอยู่ใส่
เราอยู่นั่น อ้าว พญาฮอดดีไปใส่
มันอยู่พี่
นั่นนั่นนั่น
เอาแต่
พญาฮอดดีแล้วอยู่นั่น จัดการเราเลย
ตัวว่าอหย่าง
เจ้าว่าอหย่างเล่าวังหนึงเนี่ย
เฮาไทยกับแก้มตัวว่าหยัง
เออเจ้าว่าอหย่าง
ผู้ดีตัว สมกัน
ฮะ
สมกัน
เจ้าบ่ได้ว่าคำนี้
สมกันแบบไหน สมกันแบบไหน
หมายถึงว่าเป็นต้าเล่นเข้าบทเข้าบาทกันดี
บ่แม่น
บ่ค่ะ
คู่พระคู่นาง
บ่แมน
ขันแม่นเอา
บ่แม่น
แบบนี้
ตัวว่าสมกันเหมือนกับกิ่งทองกับใบหยก
บ่แมน
กันก็เก็บอาการนะคะ
แต่จริงท้องใบยกอยู่แต่ว่าแบบว่าอัตลักษณ์ไหม
เออ
เคมีไหมคันบ่แบบดาราไหมพี่
ไม่ หมอบ่ให้ใส่เคมีปีหนึ่ง
บ่แม่น
ผมสิลน
บ่แม่นหมายถึงว่าความหมายซื่อๆ
โอ้กล่องสั่น
ความหมายซื่อๆบ่ให้ใส่อีหลีความหมายคือคันภาษาดาราเคมีเข้ากันไหม
อ่า
ความหมายนั่นน่ะ
กับไอ้แก้ม
แม่นครับ
กับไอ้แก้มมันเฒ่ากับเฮาเด้
โอ
ผมเข้าใจอ้ยู่หมายถึงว่าเคมีเฉยๆเคมีเข้ากัน
ก็เลยเหมือน
บ่แต่ว่า
เคมีเข้ากันเหมือนมัน
เดี๋ยวบ่
กิ่งทองใบหยก
บ่แมนค่ะ
น้องๆเขาย่างมาหันเขาว่า
กิ่งไม้แห้งก็ใบตำแย่
ยิ่งไม่แห้งกับไหมกับใบตำนี้
เอ้าผู้ใดไปหาเว้าขี้ไล่แท้
ป๊าดข่อยมีหลักฐานอยู่ในคลิปข่อย
ดิ
เฮ้ย
ไปหาเว้าขี้ไล่ไปนั่นเนาะ
เฮาก็คือว่า อยู่นำกันฮักกันแพงกัน
เออ
แม่นมันต้องเป็นจังซั่นมันต้อง
กับน้องกับนุ่ง
เออ
เป็นจังซั่นอยู่แล้ว
เป็นหยังน้องคือมาแทงข้างหลัง
เออ
ว่ามาแล้วก็ลืมเจ็บ
โอ้ความรู้สึกซาโพดพอ
มันก็ฮู้เนาะ
บ่แม่นมันแท่งทะลุเอิกพอแห้งหรอบ่ สมเขาแท่ง
เว้าก็เว้าดอก
แต่ว่า การเพ่นของลูกพี่นี่ถือว่าสุดยอดเลย
อ่า
ได้เบิ่งบ่ตอนที่แก้มถ่ายรูปแล้วไอ้เข็มเป็นคนจัดท่าให้
เออมาถ่ายท่านอยู่ ตอนเราบอกให้แม่ยายแก้มยิ้มบอกยิ้มงามบ่ครับ ใส่ยิ้มไหนบอกเรา
เอาแบบเซ็กซี่บ่
แท็กซี่เนาะ
เออเอาแบบเซ็กซี่
มันบอกไอ้แก้มแต่ผู้เดียวบอกผู้อื่นบ่ได้เพราะว่าวีซ่าเนี่ยเอาไว้ใส่ให้แก้มผู้เดียว
เออ ใส่มันเห็นยังไงบางหนึ่งจะบอกเราเห็นยิ้มยังไง
บอกมันก็เฮ็ดได้แต่ว่าจักมันเฮ็ดก็บ่เฮ็ด แต่ว่าไอ้เฮ็ดน่ะเฮ็ดงามอยู่แต่ภาพนี่
<laughs> ใช่งามแบบใดอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไอ้ข้ามหันอยู่บ่ไอ้ข้ามหันอยู่
<laughs> เอามาอีกรอบนึง
พอแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเขาสิเอาไปเลียนแบบเขาไปจดลิขสิทธิ์ก่อน
เออไปโจลี่คาสินะคะ เมื่อฉันเจอนะคะ
ก็ว่าเราปวดหัวละ
เอาเขาสิคืนแล้วเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ท่านบ่เนาะตรงบ่เนาะบัดนี้ถอดออกค่ะสิแตกติบัดนี้ กูมานายพอติบัดนี้ คุณพ่อมันเป็นหอยแล้วน่ะ
ใช่มันนานไงมันเจ็บมันจะลอกออก เดี๋ยวผมมันจะหล่น
โอ้ ผมมันยังไม่โป่งเหรอ <laughs> คุณนายผู้เฒ่า เอาละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทกันกันแล้วกันค่ะเป็นกำลังใจมื้อนี้เฮาอยู่ที่ ตลาดหยังก็ลืมจ่อย
ตลาดโต้รุ่ง
แต่ ก็ข่อยกำลังสิว่าตลาดนกฮูกนกฮูกมันบ่ว่า
บิ๊ก
บิ๊กฟู้ด
ฟูด
ตลาดบิ๊กฟู้ด
สะพานสี่
สะพานสี่ระยอง
ระยอง
นะฮะมื้อนี้เราอยู่กันที่นี่เอาพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะฮักกันแพงกันอย่าฝากโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อไปดี อย่าลืมกดกระดิ่งนะ
ด้วย
เอา
สิร้องเพลงให้ไอ้แก้มฟัง
ลองเบี้ย นาย